ทาร์ตลูกหยีและผู้หญิงผู้ชาย
อันไหน
อันนี้อะไรลูกอะ
คุณชาย
ผู้หญิงของพี่เจมส์ยกออกไปแล้วเมื่อกี้มันมีแมลง
อ๋อโอเคอันนี้คือคุณผู้หญิงครับ
เอาคุณผู้หญิง
แม่ชิม
พี่เจมส์ชอบกินขนมไหม
ไม่ค่อยกินขนมเท่าไหร่ครับ
อืม
ชอบกินขนมไทยแต่ว่าถ้าเป็นเค้กแล้วแต่ feeling ครับ
เป็นคนชอบกินขนมไทยด้วยน่ารักเลยนะ สบายเลยคราวนี้ พาเขาไปกินตะโก้แห้วข้างบ้านเลยนะผู้ชายคนเนี้ย
น้ำแข็งใสก็โอเคแล้ว <laughs> โอเคแม่งั้นผม
มา แม่จะชิมไอ้นี้
ครับงั้นผมชิมอันนี้แล้วกันคุณผู้ชาย
อันนี้มันเหมือนกับ เขาเรียกอะไร คุณผู้หญิงมันเหมือนอะไรลูก มันเหมือนอะไร คุณผู้หญิงมันเหมือน เอแคลร์มันเหมือนมีไส้ครีมอยู่ข้างใน
อืม
ใช่ไหมคะ ครีมสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน เห็นไหม โอ้โหมีเนื้อก็แบบนี้
เป็นชูครีมแล้วก็ข้างในจะเป็น
แม่ตัดซะเละเลย
กลีบกุหลาบค่ะ
มันเป็นชูครีม
เป็นกุหลาบ
ใช่ค่ะเป็นกลีบกุหลาบค่ะ
อ๋อคือครีมให้เป็นกุหลาบ
อ๋อ
อ๋อเป็นตัวนั้นค่ะแบบ เหมือนนมเย็นนะคะนมวัวไว้
หอม หอมกุหลาบแล้วก็
อืม
มีรสชาติแบบนมนม เอาเป็นนมนมลูก
ผมชิมอันนี้ครับ
กินเลย
อันนี้คือมูส ข้างบนใช่ไหมครับ
คุณผู้ชาย
คล้ายๆกันนะแต่ว่าข้างนอกเป็นช็อกโกแลต
คุณผู้ชายเป็น คุณผู้ชายจะเป็นข้างนอกเป็นช็อกโกแลตแทนแป้งอะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีมูส อร่อยไหม ดีเนาะ
อร่อยครับ
คือกินอาหารเผ็ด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 เสร็จแล้วก็ตบด้วยขนมฝรั่ง
อืมจริงๆเข้ากันเหมือนกันนะครับ
ไฮโซ จริง
เข้ากันไม่คิดว่าจะเข้ากันแต่แบบเออเข้ากัน
เออแต่มันเข้ากันน่ะ
อืม
อันนี้เอาช้อนแบ่งนี้ก็ได้ลูกแล้วก็ชิมอันนี้ดู
อร่อยครับ
อีกอันหนึ่งคือทาร์ตลูกหยี
นี่เป็นไงครับแม่
ลูกหยีเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเล็ก ๆ มันจะเป็นต้นของมัน
อือฮึ
ต้นของมันแล้วก็จะเป็นมันจะมีเม็ดอยู่ข้างในไงที่เคยไม่เคยกินลูกหยีอะไร
ไม่ออกมันจะไม่เคยกินนะครับ รสชาติเป็นไงครับ ต้องลอง
มาตะกี้อยู่ข้างบนเม็ดมันอยู่ข้างบนนี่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 เม็ดมันที่ยังไม่ได้ผ่านการกวน
อ๋อ
เราเคยกินคนไทยจะคุ้นกับลูกหยีกวน อันนี้คือลูกหยีสดๆเลยที่แบบ มันแห้งจากเม็ดของมันอ่ะอยู่ข้างในด้านในลองชิมดู มันจะมีเม็ดอยู่ข้างในแล้วคายเม็ดออก แล้วเปลือกมันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆมันจะมีความคล้ายๆมะขามแต่รสชาติมันอ่อนกว่า
มะขาม เปลือกหายไปแล้วครับ อ๋อเขาผ่าออก
มันเป็น freeze dry ค่ะอันนี้ใช่ค่ะก็คือไม่มีเม็ดแล้ว
ไม่มีเม็ด
เขาเอาเม็ดออกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
จริงครับ
นี่เป็นไง
สบายเลยไม่ต้องกินข้าวแล้วกินแล้ว
เป็นไงลูก
อันนี้อร่อยมาก
จริงเหรออันนี้อร่อยมากเหรอ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยมาก
โอ้พี่เจมบอกว่าอันนี้อร่อยมากเลย เปลี่ยนชื่อเป็นลูกหยีของพี่เจม เปลี่ยนเมนูนี้คือลูกหยีของพี่เจมเพราะพี่เจมชอบอันนี้
อันนี้อร่อยมาก อืม
จริง
ข้างในจะเป็นครีมน้ำผึ้งอัลมอนด์
Cucumber almond เออ มันเปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่มันผมเป็นคนชอบกินเปรี้ยวๆหน่อย
แล้วมันก็เลยอร่อย มันอร่อยเลยอันเนี้ย อันนี้อร่อยมาก อันอื่นก็อร่อยเหมือนกันแต่อันนี้อร่อยมากเพราะมีความเปรี้ยวอยู่
อร่อยเหมือนกัน เข้ากันได้ดีมากเลยครับแม่
เห็นไหมการกินต่อหน้า เป็นวันที่เราไม่สามารถกินมูมามได้เลยเราจะดูต่ำช้ามากต่อหน้า
เคยดูแต่ในแบบ เวลาแบบแขกรับเชิญมาแล้วแบบทุกคนก็กินอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าเป็น วันหนึ่งเราไปอยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไงวันนี้เข้าใจความรู้สึกแล้วครับสนุกดีเหมือนกันครับ
เห็นไหมมันไม่ได้น่ากลัวเคยมีคนพูดไหมว่ารายการเนี้ยน่ากลัว
อืมไม่มีคนพูดครับ
เพราะเขาไม่ดูกัน
ดู ก็ดูแต่แบบ
รายการไม่น่ากลัวพิธีกรนะน่ากลัว
ไม่น่า แม่ไม่น่ากลัวครับแม่ไม่น่ากลัวเลยครับแม่ไม่น่ากลัว
มึงนี่นะ มึงนี่นะ
เอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
มึงนี่นะ
ไม่ก็คือปกติเป็นคนพูดแบบไม่ค่อยเก่งเลยเงี้ยก็เลยแบบเวลาไม่รู้จะอธิบายอะไรยังไงให้คนเข้าใจเราบ้างบางทีแต่ถ้ามีคนคุยด้วยมีคนแบบชวนเราคุยอย่างเงี้ยเราก็จะอธิบายได้
อ่ะ จริงๆแล้วแม่ไม่ได้น่ากลัว
ครับแม่ไม่น่ากลัว
สิ่งที่ทำให้แม่ดูน่ากลัวคือไอ้คนพวกนี้
อ่า
ซึ่งถ้าพูดภาษากวางตุ้งได้เราจะพูดคำหนึ่งให้มันติ๋วอะ
ต้องมีคำว่าเหลด้วยครับ
ติ๋วเหลอ่ะ
อันนี้ออกอากาศได้ใช่ไหม
เขาไม่ติ๋วเหลก็แปลว่าเต๋หลิวเป็นพ้องไปไหนไปไหนกูจะไปไหนเนี่ย ไม่มีใครรู้จักภาษากวางตุ้งเยอะหรอกค่ะ
โอเคครับผม
คนที่รู้จักภาษากวางตุ้งมีจำนวนหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้แม่ผมคงพอออกอากาศแม่
ไม่
ผมคงโทรมาหา
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเราบอกไม่ดีนะไม่ดีภาษากวางตุ้งพูดว่าอะไรนี่เป็นการแสดงพูดเป็นภาษากวางตุ้งว่า
ไม่ดีไม่ดีครับ พูดให้พูดอะไรครับ
นี่เป็นการแสดงนะคะอย่าแบบอย่าซีเรียสกับมัน
<laughs> คิดไม่ทัน
โอเค
แม่แม่โยนมาเร็วไปครับ
แล้วจะบอก มามีว่า don't take it serious it's acting
แม่พูดภาษาไทยได้ครับ
ก็บอกว่าแม่เป็นคนฮ่องกงนะคะ
แต่แม่พูดไทยได้แม่พูดไทยได้แม่อยู่ที่นี่
อ่ะ
ครับ
ก็บอกแม่ว่าเป็นการแสดงนะคะนี่อ่ะ
ได้
ร้านขมิ้นนะคะดูกล้องไหนจริงๆเวลาเราจะพูดเรื่องพวกนี้เราจะลืม
แม่ถามทุกครั้งเคเมื่อกี้ก็ถาม
ทุกครั้งเลยก็จะมองแต่ตรงนี้มองแต่กล้องเนี้ย
ใช่ใช่ครับใช่เหมือนกันครับ
ร้านขมิ้นมี5สาขานะคะใกล้ที่ไหนไปกินที่นั่นเลยค่ะสาขาเกษตรนวมินทร์
อืม
เซ็นทรัลพระราม 9ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลพระราม 2เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเวลาเปิดปิดของที่นี่ได้ที่เบอร์โทรของแต่ละสาขาได้ที่ Facebook ขมิ้น ขมิ้น Cuisine and Cafe และ Instagram ขมิ้น cuisine and cafe ค่ะ
ครับวันนี้หมดครับ
เสร็จแล้ว ขอบคุณมากเลยพี่เจขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่ออคำถาม เดี๋ยวแม่เหลือลงเสียงนะ
ครับครับ
บอกผู้จัดการอย่าไปฟ้องอย่าไปฟ้องพี่เอนะ โอ้โหหลายอย่างเลย
โอ้ถ้าแม่คุยกับเขาเขาพูดแรงกว่านี้ครับกับพี่เอ เขาพูดมากกว่านี้
เขาชอบอำพี่เอพี่เอก็จะเขิน
ขอบคุณครับ
เจมส์
ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ
แค่ลงเขียนคำถาม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องมันจะลง
พี่เออ่ะตะกี้ พี่เจมส์ก็ไม่ได้ฝากงาน